สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวกล้อง bushnell ตัวถูกนะฮะ เป็นเกรดดีนะครับ ไม่ใช่เกรดบีบีกันนะครับ เป็นเกรดของปืนจริงอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งปืนจริงทั้งปืนอัดลมได้ทุกปืนเลยนะครับ เป็นเกรดดีนะฮะ ทีนี้กล้อง bushnell เนี่ยนะครับ ตัวไม่แพงนะฮะตัวนี้ตัวไม่แพงผมก็จะรีวิวแบบตัวถูกๆไปก่อนนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ย bushnell สามขีดเก้าคูณสามสิบสองก็คือซูมได้สามถึงเก้าเท่าก็ระยะประมาณห้าเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าเลนส์สามสิบสองมิลก็คือหน้าเลนส์จะประมาณ สามจุดสอง เซนนะครับผมประมาณนี้ครับจะเล็กหน่อยนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ bushnell สามสิบเก้าคูณสี่สิบ ก็คือเหมือนตัวนี้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่หน้าเลนส์กว้างกว่าก็คือหน้าเลนส์สี่สิบมิลหรือสี่เซนนะครับนะครับ ตัวนี้สองตัวนี้ต่างกันแค่หน้าเลนส์เฉยๆนะครับ นอกนั้นเหมือนกัน ราคาตัวนี้ก็จะถูกกว่าหน่อยนะครับสองตัวนี้นะครับไม่มีไฟนะฮะสองตัวนี้ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ เป็นตัวมาตรฐานทั่วไปเล่นง่ายนะครับ แล้วก็จะแถมฝาครอบให้ทั้งสองตัวเลย แล้วขอแล้วก็แถมขาจับให้ด้วยนะครับหนึ่งคู่นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับผม จะเป็นตัวสามขีดเก้าคูณสี่สิบ อี ตัวมีไฟนะฮะบางคนก็เรียก อี จี นะฮะแล้วแต่เราจะเรียก ตัวนี้จะมีไฟนะครับ เปิดไฟตรงนี้นะฮะตรงเนี้ยเปิดฝาใส่ถ่านได้เอาเหรียญบาทนะใส่ตรงเนี้ยแล้วไขนะครับ มันก็จะเปิดฝาเอาถ่านกระดุมใส่ถ่านกระดุมแบนๆนะครับ ใส่นะครับ แล้วก็เปิดปิดไฟก็หมุนจากตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับการเปิดปิดไฟนะครับ ง่ายหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะติดมันก็จะดับแล้วก็เปลี่ยนสีไฟไปเรื่อยๆตัวนี้ก็เหมือนกันซูมระยะตั้งแต่ห้าถึงหนึ่งร้อยเมตร <coughs> ขอโทษครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็มีฝากระดกให้หน้าหลังนะครับ ไม่แพงนะฮะตัวนี้ก็พันต้นๆพันนิดๆนะครับ ทุกตัวเป็นปรับในนะครับ ไม่ใช่ปรับนอกนะครับ ทุกตัวเป็นปรับในนะครับ ปรับในนี่หมายถึง เปิดฝาปรับนะครับพอเปิดฝาเนี่ยผมเปิดให้แล้วนะครับ ก็ปรับ มันจะมีปุ่มให้เราหมุนนะฮะกิ๊ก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 เห็นไหมครับนะครับ ปรับเสร็จแล้วก็ปิดฝามันแค่นั้นเองนะครับกันเด็กเล่นด้วยครับ ปรับในนะครับ แล้วก็ถามว่าเส้นเล็งเป็นยังไง ทุกตัวก็คือเส้นเล็งเหมือนกันก็คือ เป็นขีดนะครับ เป็นขีดกากบาทแล้วก็มีขีดล่างเพื่อยิงเผื่อนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะฮะสักครู่นะครับ เห็นไหมครับเส้นเล็งนะฮะ เนี่ยครับ ทั้งสามตัวน้ำหนักเบานะฮะเล่นง่ายนะครับ เล็กกระทัดรัดมากนะครับทุกตัวนะครับ น้ำหนักเบาเล็กกระทัดรัดจริงๆนะครับแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมมากตอนนี้นะครับ เพราะราคาไม่แพงอย่างเนี้ยอย่างสองตัวแรกเนี่ยสามเก้าสามสองกับสามเก้าสี่สิบเนี่ยสองตัวแรกที่ผมจับเนี่ย ราคาก็ไม่ถึงพันครับไม่ถึงพันนะครับ มีทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจตัวไหนก็ โทรถามทักหากันได้นะครับเดี๋ยวราคาเนี่ย ผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ